ถ้าเกิดข้อความ SMS ในมือถือของเพื่อนๆนะครับเข้ามาอยู่ในแอป Facebook Messenger แล้วรู้สึกว่าการใช้งาน Facebook Messenger นะครับมันดูรกมีข้อความอะไรไม่รู้นะครับเยอะแยะเต็มไปหมด เราก็สามารถแยกข้อความ SMS นะครับออกจาก Facebook Messenger ได้ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการกดตามนี้เลย วิธีการก็ง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Facebook Messenger เสร็จแล้วนะครับให้มากดรูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนตรงนี้เลย ในหน้านี้นะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับและเข้าไปที่ SMS นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่เขียนว่าเปิดตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับมากดปิดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็จะมี pop-up ขึ้นมาในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ดูการตั้งค่าแอปเริ่มต้นตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป SMS นะครับ และให้มาเลือกเป็นข้อความแบบนี้เลย ก็การตั้งค่าแค่นี้นะครับ ข้อความ SMS ของเพื่อนๆนะครับก็จะถูกแยกออกไปจาก Facebook Messenger แล้ว จะทำให้การใช้งาน Facebook Messenger ของเรานะครับง่ายขึ้นเนาะไม่รกหูรกตานะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปกดตามกันได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ